สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันอีกเช่นเดิมนะคะพี่เก้าสิบแปดล้านนัดพระเครื่อง ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่เก้าสิบแปดล้านนัดพระเครื่องสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะพี่ค่ะหรือเพิ่มเพื่อนนะคะด้วยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่มีเบอร์เดียวนะจ๊ะพี่จะมาชมชิ้นแรกก่อนเลยนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่ค่ะเป็นพระมีใบรับรองแบบนี้นะคะพี่ค่ะได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สิบพฤษภานะคะพี่ปีห้าห้าสุริยาเห็นลักษณ์นะคะพี่เจ้าของพระเนาะนี่จ้ะพี่ไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมแบบได้นะคะพี่อยู่ในถุงซีลอย่างเงี้ยค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ปีแปดสองเนาะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มาพร้อมกล่องใบรับรองพระแบบนี้นะคะพี่ค่ะเป็นสมาร์ทการ์ดแบบนี้นะคะพี่จ้ะอ่าถ้าพี่ท่านใดชื่นชอบนะนี่จ้ะเป็นเหรียญพระพุทธคณาจารย์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่สองสี่แปดสองนะคะพี่ใบรับรองพระแบบนี้นะคะจะเป็นของสุริยาเห็นลักษณ์นะคะพี่ค่ะนี่จ้ะแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญปีแปดสองหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะนี่จ้ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยสำหรับพี่ท่านใดสนใจนะคะเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่มีใบรับรองแบบนี้เลยเก้าร้อยบาทนะนัดเหมาติดมาได้แบบนี้องค์ที่หนึ่งเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์ที่สองนะคะพี่เป็นตะกรุดนะคะพี่ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่นี่เป็นตะกรุดแบบนี้นะคะปีห้าเจ็ดนะพี่นะงานประกวดปีห้าเจ็ดนะจ๊ะพี่ธีรวัฒน์โกศลเวชนะคะพี่โกศลเวชนะจ๊ะพี่เป็นตะกรุดนะคะพี่เป็นตะกรุดก้นแมงสาบแบบนี้นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นัดเหมาติดมาได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ที่หนึ่งเนาะติดที่หนึ่งนะจ๊ะพี่แบบนี้นะจ๊ะเก้าร้อยบาทเช่นกันต่อมานะคะรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญเหรียญทองฝาบาทนะคะพี่หลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะพี่คุณทิวากรนะคะพี่ปีสี่แปดมีสมาร์ทการ์ดเช่นกันนะคะพี่เดี๋ยวจะซูมให้พี่เห็นชัดๆนะคะพี่นี่เป็นของปีสี่แปดนะคะพี่นี่จ้าด้านหลังเป็นแบบนี้ทิวากรนะคะพี่หลวงพ่อกวยเนาะแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นกล่องแบบนี้นะคะมีสมาร์ทการ์ดมาให้แบบนี้เนาะพี่เนาะนี่จ้ะกล่องนี้อยู่ที่เก้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่เก้าร้อยเช่นกันต่อมานะคะพี่ขาเป็นคุณอัศนีสายสุดนะคะพี่เป็นเหรียญแป๊บหนึ่งนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เหรียญแมงกะพีนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญแมงกะพีนะพี่นะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่มีบัตรรับรองมาด้วยนะคะ เหรียญแมงกะพีนะคะพี่ไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ จ้ะเก้าร้อยบาทเช่นกันต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นนะคะองค์ละหกร้อยนะคะพี่ค่ะคู่ละ จ้าพี่มาต่อด้วยภาพโปรโมชั่นเลยนะคะพี่โปรโมชั่นทางร้านนัดมีทุกวันนะคะพี่โปรโมชั่นองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน นะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยจ้ะหลวงปู่ทวดนะคะพี่วัดช้างให้นะคะพี่ค่ะ เป็นนี้จ้าพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะนี่ ด้านหลังนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะคะพี่นะนี่จะเป็นหลังแบบแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นนวะนะคะพี่หาเป็นนวะมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่หามาพร้อมกล่องเดิมๆเลย ขออนุญาตซูมนะคะพี่นี่ให้พี่เห็นชัดๆเนาะ นี่จ้าไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะเป็นนวะนะคะพี่ขานี่เป็นด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ จ้ะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ อ่าแป๊บนึงนะคะพี่ค่ะวัดช้างให้นะคะพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะ วัดช้างให้นะคะพี่นี่ สวยๆแบบนี้นะคะพี่จ้ะ หกร้อยนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่น้องนี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ชมเรื่อยๆนะจ๊ะพี่นะชมเพลินๆเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะสวยนะพี่นะหกร้อยเช่นกันจ้าพี่หกร้อยเช่นกัน ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะคะพี่ หลวงปู่ทิมนะคะพี่วัดละหารไร่นะพี่เนาะแบบนี้เลย เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะพี่หกร้อยเช่นกัน ต่อมานะจ๊ะพี่มาชมนะหลวงปู่ทวดนะคะพี่เนื้อว่านนะคะปีเก้าเจ็ด สบู่เลือดนะจ๊ะสีแดงๆแบบนี้นะคะพี่ สวยงามแบบนี้เลยตรงนี้มีเม็ดแร่นะคะพี่เม็ดแร่เยอะแยะเลยนะพี่ตรงนี้นะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยนะจ๊ะต่อมาเป็นองค์ลอยปีศูนย์สองนะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยองค์ลอยปีศูนย์สองนะพี่นะองค์นี้สวยมากเลยนะจ๊ะ นี่องค์ลอยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะปีศูนย์สองปู่ทวดนะนี่จ้ะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะโปรโมชั่นจับคู่ได้เลยนะจ๊ะพี่จับคู่จะเหลือที่ หนึ่งพัน บาทค่าจะส่งไปทางบวกเพิ่มห้าสิบ ต่อมานะคะพี่เป็นขุนแผนพิมพ์เล็กนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นสีทองทองแบบนี้นะคะพี่ นี่ หลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยหกร้อยเช่นกันจ้ะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะพี่สามารถจับคู่ได้เลยต่อมานะคะพี่เป็นคำ คำหมากนะคะพี่พ่อปู่ฤาษีลิงดำนะพี่นะ นี่ คำหมากนะคะพี่สีนี้นะจ้ะ องค์ละหกร้อยเช่นกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทต่อมานะคะพี่เป็นคำข้าวนะคะพี่ขา คำข้าวนะพี่เนาะสีออกขาวๆนะพี่นี่เป็นพระปู่ฤาษีลิงดำเช่นกันมาคู่กันเลยนะคะพี่รับสององค์นะลดพิเศษเลยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพัน บาทค่าจะส่งไปทางห้าสิบโอนเงินสดเราส่งฟรีนะคะพี่ร้านนัดส่งฟรีนะต่อมาเป็นเงินพุดด้วงนะพี่นะนี่เป็นเงินพุดด้วงของเก่าโบราณโบราณแบบนี้เลยจ้ะพี่ เป็นพุดด้วงนะคะพี่ถือว่าหายากอยู่นะคะหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่หาหกร้อยบาทนะพุดด้วงนะ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อกรวยนะคะพี่ขาหลวงพ่อกรวยนะจุติทโลนะคะพี่ ด้านหลังมีคำเขียนบอกนะคะพี่วัดบ้านแคนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เก่าด้วยและสวยด้วยนะจ๊ะโอ้ยแม่ค้าจ้ะ อ่าหกร้อยเนี่ยเดี๋ยวจะลืมแล้วพี่ขุนแผนนะคะพี่ขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ขา นี่เก่าๆแบบนี้เลยหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะพี่ขามาชมองค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยมีไม่กี่องค์อะพี่นี่จ้ะ ปู่ทวดนะคะพี่ปู่ทวดวัดช้างให้นะนี่เก่าๆแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะจ๊ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นี่จ้ะ ต่อมานะคะพี่หาเป็น สมเด็จจีนแต่พี่จ๋าด้านหลังนี่มีภาษาจีนเป็นโลหะนะจ๊ะพี่ โลหะสีเงินเงินนะพี่นะนี่สมเด็จจีนนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมานะคะนี่เป็นอุปคุตนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่อุปคุตนะพระอุปคุตใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ ชิ้นนี้นะคะเจ็ดร้อยเช่นกันนะคะอุปคุตองค์ที่หนึ่งนะจ้ะ องค์ที่สองนะเป็นปิดตานะคะพี่ เป็นปิดตาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่หาใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ้ะ เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะ ต่อมาเป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญ เหรียญพ่อปู่ฤาษีลิงดำนะคะพี่นี่ มีพยัญด้วยนะคะ แบบนี้เลยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่นี่เหรียญเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วของพ่อปู่ฤาษีลิงดำเจ็ดร้อยนะคะพี่เจ็ดร้อย จ้า ต่อมานะคะพี่จะไปที่องค์ละ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่เก้าร้อยนะจ๊ะพี่ เก้าร้อยมีชิ้นเดียวพี่เนี่ย เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะพี่นะนี่ก้นกลมกิ๊กแบบนี้เลย ตัวนี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะตัวใหญ่อยู่นะพี่ตัวใหญ่อยู่เก้าร้อยบาทนะสำหรับเขี้ยวเสือนะเก้าร้อยบาทจ้าชิ้นนี้เป็นงานะคะพี่ด้านหน้ามี ล็อกเก็ตหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะจ๊ะด้านหลังเป็นจิ้งจกเป็นงานะคะพี่พร้อมชายจีวรแบบนี้ชิ้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่สองร้อยย้อนกลับไปที่เก้าร้อยก่อนพี่นัดไปไกลลืมเลย นี่พี่ เป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่เนื้อแบบนี้เหมือนเนื้อเทียนชัยอ่ะพี่นี่เนื้อเทียนเหมือนเนื้อเหมือนเนื้อแบบเป็นคล้ายๆแบบยังไงอ่ะพี่จะดูดูก็เหมือนงานะพี่นะแต่ไม่มั่นใจอ่ะจ้ะพี่น่าจะไม่ใช่งาหรอกพี่เหมาติดมามาพร้อมกล่องเลยมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่นี่มาพร้อมกล่องรุ่นฟางโรงเรียนนะพี่นะเอ้ยรุ่นฟางโรงเรียนนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่พอเป็นสีแล้วมันมองไม่ชัดเลยนี่ปริยธรรมนะพี่นะวัดบางคลานปีสามห้าพี่องค์นี้เก้าร้อยนะพี่นะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยองค์นี้เก้าร้อยนะพี่นะเก้าร้อยต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดวัดหนองไฟขาวนะพี่นะหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนี่พี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนี่เก่าๆแบบนี้นะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะวัดหนองไฟขาวนะพี่นะอาจารย์นองพี่กล่องกำมะหยี่สีแดงนะพี่กล่องกำมะหยี่สีแดงนี่วัดหนองไฟขาวอาจารย์นองเขามีคำเขียนบอกผู้ทวนนะจ๊ะเก้าร้อยนะพี่นะจ้ะต่อมานะคะพี่นี่ค่ะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่เบี้ยแก้มีรอยจานอักขระสวยงามแบบนี้เก้าร้อยบาทนะหลวงปู่บุญนะคะพี่ค่ะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าสวยมากเลยเลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยกับเก้าร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่จะไปที่ชิ้นละเป็นงานะคะพี่งาแกะฝิงฝิงหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ฝิงหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ใต้ฐานเป็นอย่างนี้นี่จ้ะตัวใหญ่อยู่นะพี่นะนี่เป็นงานะคะประกันงาให้เลยหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยเป็นงาแกะฝิงหลวงพ่อเดิมเป็นฝิงยกขานะจ๊ะพี่อันนี้ขนาดจริงจะเป็นประมาณนี้เลยที่อยู่ในมือนัดนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะขนาดนี้เลยนะคะพี่หนึ่งพันห้าร้อยต่อมาเป็นมีดงานะคะพี่เป็นมีดงาสาลิกานะคะลายเสมาแบบนี้เป็นมีดงานะพี่นะรัดแหนบมาแบบนี้นะคะเป็นงานะพี่นะอันนี้หนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่หนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่เป็นมีดงาเช่นกัน หนึ่งพันห้าร้อย ราคานี้ไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่เน้นย้ำกับพี่ก่อนนะมีดเล่มนี้ไม่ได้ลดแล้วนะคะพี่ขานี่จ้ะหนึ่งพันห้าร้อยเนาะราคาตึงแล้วเป็นงานะคะพี่ประกันงาต่อมานะจ๊ะนี่ค่ะเป็นด้ามเป็นงานะพี่นะตรงนี้เป็นเงินทั้งหมดสายคล้องก็เป็นเงินนะพี่นะแบบนี้เลยนี่มีดสาลิกาเล่มน้อยนะคะพี่อันนี้ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย นะคะตรงนี้เป็นงานะคะพี่ตรงปลอกนะคะเป็นเงินนะคะพี่นี่จ้ะลายเสมาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่ สวยมากจ้ะ สองพันสองร้อย นะพี่นะ สองพันสองร้อย ลดได้นิดเดียวจริงๆเลยจ้ะพี่เนาะลดได้นิดเดียวนะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย นะ ต่อมานะจ๊ะพี่มาชมนี่จ้า นี่ อ่าเป็นไม้มงคลนะคะพี่แกะเป็นหนุมานหลวงปู่สุน นี่จับขอบเงินนะคะพี่นี่แล้วก็มีเขาเรียกอะไรพี่นี่มี ลูกอมใช่ไหมจ๊ะนี่จะให้พี่ชมใกล้ๆนะคะ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่มีลูกอมด้วยนะจ๊ะนี่เป็นหลวงปู่สุนนะ จับขอบมาแบบนี้นะคะพี่ขึ้นคอได้เลยสวยงามจ้ะชิ้นนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันสามร้อย นะคะพี่ นี่จ้าจับเงินมาแบบนี้นะจ๊ะพี่ สองพันสามร้อย นะจ้า ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลยค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่พิมพ์นิยมนะพี่เนาะนี่สวยงามเลยพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่นี่ สองพันสองร้อย นะจ๊ะ สองพันสองร้อย สวยงามมากเลยจ้ะพี่ สองพันสองร้อย นะ สวยงามมากค่ะพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะ สองพันสองร้อย ต่อมาเป็นปีหนึ่งห้านะคะพี่ปีหนึ่งห้านะคะพี่นี่ อุดกิ่งนะคะพี่หนึ่งห้าอุดกิ่งเนาะพี่เนาะนี่ สองพันสองร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลย สองพันสองร้อย เช่นกันนะจ๊ะ ต่อมาเป็นหลวงปู่นาคนะคะพี่วัดห้วยจระเข้นะคะนี่อันนี้เลี่ยมเงินมาเช่นกันนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยนะคะสวยงามค่ะพี่องค์นี้ก็สวยเช่นกันนะคะนี่พี่ สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่ สองพันสองร้อย เช่นกันนะเป็นเลี่ยมเงิน ต่อมานะคะ ชิ้นนี้นะคะพี่ชิ้นนี้เป็นเนื้อทองคำนะพี่นะเป็นหลวงปู่ทวดนะหัวแหวนเป็นเนื้อทองคำนะพี่มีใบทองนะคะพี่มีใบเขาเรียกอะไรใบเปอร์เซ็นต์เนาะพี่เนาะ สามารถทักมาสอบถามได้เลยอันนี้มีใบเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยนะคะออกจากร้านทองนะพี่เนาะชิ้นนี้นะคะพี่อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะ สามพันห้าร้อย นะคะพี่เป็น เป็นทองคำนะคะพี่เลี่ยมเงินนะ สามพันห้าร้อย นะจ๊ะชิ้นนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะจ๊ะจ้ะหัวแหวนจากปีศูนย์หกนะพี่เนาะนี่ถามเจ้าของเขามาแบบนี้ปีศูนย์หกต่อมานะจ๊ะนี่เป็นปากน้ำนะคะพี่เลี่ยมเงินเช่นกันจ้ะเลี่ยมเงินเช่นกันนะคะพี่ เลี่ยมเงินมานะคะพี่เป็นปากน้ำเลี่ยมเงินมานะคะ สองพันสองร้อย เช่นกันจ้ะพี่ด้านในเลี่ยมเงินนะแล้วก็กันน้ำอีกทีหนึ่งนะคะพี่ สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่สวยงามนะคะพี่ลดได้นิดหน่อยนะพี่นะชิ้นลดได้นิดหน่อยนะ ต่อมานะคะพี่ นี่จ้า อันนี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อปู่ทิมนะคะพี่เป็นงานะขนาดจริงเท่านี้เลยนะจ๊ะพี่หนาๆแบบนี้เลย จ้ะ หนาๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะพี่เป็นงานะคะพี่ชิ้นใหญ่นะนี่ขนาดตามจริงเลยนะจ๊ะพี่เท่าพระขุนแผนเลยอะจ้ะพี่จะเทียบให้พี่ดูเท่าพระขุนแผนแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ที่พี่เห็นเลย สองพันห้าร้อย นะจ๊ะเป็นงานะจ๊ะพี่เป็นงานะคะพี่เป็นงานะเป็นขุนแผนหลวงพ่อกรวยนะคะพี่ จ้ะเป็นงานะพี่นะ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะต่อมาชิ้นสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะพี่ค่ะ เป็นพระพุทธนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้นะเป็นพระพุทธนะคะพี่ค่ะ จับขอบเงินมาแบบนี้นะคะพี่ชิ้นนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาท ฝากพี่ๆนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามให้นัดด้วยนะคะ พี่ชอบพระองค์ไหนสามารถทักหานัดได้ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ดสอง หกศูนย์เก้า นะคะสำหรับ อี พี นี้นัดต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะ ติดตามรับชมรับฟังนะคะ พูดเร็วเกินไปสามารถสอบถามได้นะคะ พี่สวัสดีค่ะ